โอ้โห แล้วลูกนี้จ่ายสวยด้วยอ้าวแล้วลูกนี้หยุดเขาไม่ได้ โอ้โห ปาเมอร์มึงอะไรครับเนี่ย <laughs> โดนห้าประตูต่อสองนะทุกคน โอ้โห คาบ้านครับผม
หรือเปล่าเนี่ยชานะคะ คาบ้าน
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Shadow M Channel ตอนนี้ผมอยู่กับเกม FC 24 ในโหมดของ Career Manager Mode กับผู้จัดการทีม Juice Lemon และทีม West Bromwich Albion เหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งในตอนนี้เราก็ใกล้เดินทางที่จะมาถึงบทสรุปสุดท้ายแล้วนะทุกคน ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วนะ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะผมผมได้เดินทางมาถึงเดือนมีนาคมนะทุกคนแล้วก็ไปเจอกับทาง Norwich City แล้วก็สามารถเก็บชัยชนะมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งนะทุกคน แล้วเราก็ได้ไปแข่งในรอบ เอฟ เอ Cup มานะผมก็ไปเจอกับ FC บอร์นมัธนะทุกคน เราสามารถเอาชนะ FC บอร์นมัธได้ ห้า ประตูต่อหนึ่งนะทุกคน หลังจากนั้นผมก็ทำการ skip แมตช์มาเรื่อยๆนะผมในส่วนของทีมชาติเนี่ยผมไม่ได้เล่นนะทุกคน และตอนนี้นะผมผมก็ได้ skip แมตช์มาจนถึงเดือนเมษายนนะทุกคน ในเดือนเมษายนเนี่ยเราจะต้องไปเจอกับทีมพอสมัตนะ อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าเราจะต้องคว้าถ้วยด้วยหรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ตารางคะแนนของเรานะครับผมก็ได้ห่างจากเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ ห้า คะแนนเลยนะทุกคน ตอนนี้เรามี เก้าสิบเอ็ด คะแนนนะแล้วแข่งมาทั้งหมด สามสิบเก้า นัดนะครับผมชนะ ยี่สิบแปด เสมอ เจ็ด แล้วก็แพ้ สี่ นะ มีที่ เก้าสิบเอ็ด คะแนน ในส่วนของเลสเตอร์ซิตี้ที่ตามมาในลำดับที่ สอง นะแข่งมาทั้งหมด สี่สิบ แมตช์นะทุกคนก็เอาชนะมา ยี่สิบหก เสมอ แปด แล้วก็แพ้ หก นะ มีอยู่ที่ แปดสิบหก คะแนนนะครับ ตามมาด้วยอันดับ สามก็เป็นเซาแธมป์ตันลีดยูไนเต็ดแล้วก็สโต๊กซิตี้นะทุกคนมิลวอลนะ เกมในวันนี้นะผมเราจะต้องมาเจอกับทางพอสมัตนะทุกคน ตอนนี้พอสมัตนะผมก็อยู่ในลำดับที่ ยี่สิบสาม นะผมถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยจริงๆนะทุกคน มันอาจจะมีพรีมัตหรือว่าพอสมัตนะทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอ่านเป็นพอสมัตนะทุกคนพอสมัตก็อยู่ในลำดับที่ ยี่สิบสาม นะทุกคนแข่งมาทั้งหมด สามสิบเก้า นัดนะผมชนะ สี่ แล้วก็เสมอ สิบหก แล้วก็แพ้ สิบเก้า นะทุกคนมีอยู่ที่ ยี่สิบแปด คะแนน อันนี้น่าจะตกชั้นแน่นอนนะทุกคนเพราะว่าทางอย่างอิฟวิทาวเนี่ยเขาก็เอาชนะมาได้ สิบเอ็ด นะเขาน่าจะพ้นนะทุกคนในส่วนของ deadline นะเพราะว่าเขามีอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด คะแนนเลยนะทุกคนเอาละครับผมตอนนี้ผมได้อยู่ในหน้าของ ยูฟ่า Champions League นะทุกคนในรอบของ แปด ทีมสุดท้ายนะผมจะเป็นเฟนยูดนะผมของทางฝั่งเนเธอร์แลนด์นะผมเจอกับ FC บาร์เซโลนานะในส่วนของทีมที่สองนี่จะเป็นอินเตอร์มิลานเจอกับทางอาร์เซนอลนะทุกคนโอ้โหผมว่าคู่นี้ก็เด็ดเหมือนกันนะแต่ว่าผมแทงไปทางอาร์เซนอลมากกว่านะทุกคนในส่วนของ FC บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยเจอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะทุกคนโอ้โหอันนี้ก็น่าดูเหมือนกันนะครับผมว่าสองทีมนี้ใครจะชนะนะทุกคน แล้วก็ในส่วนของรอบทีมสุดท้ายเนี่ยอันนี้ทีมนี้ก็เด็ดเหมือนกันนะผมก็จะเป็นปารีสแซงต์แชร์แมงนะผมเจอกับเรอัลมาดริดนะทุกคนก็ถือว่าดูเดือดมากนะผมในส่วนของรอบ แปด ทีมสุดท้ายของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะทุกคน ในส่วนของรอบ สี่ ทีมสุดท้ายของ เอฟ เอ คัพในรอบนี้นะผมจะเป็นรอบ semi-final นะทุกคน ทางเชลซีนะผมต้อง มาเจอกับเวสต์บรอมวิชเราเนี่ยอันนี้ก็เป็นงานยากเหมือนกันนะทุกคนแล้วก็จะเป็นเอเวอร์ตันนะผมกับลีดยูไนเต็ดนะเอเวอร์ตันนี่จะเอาอีกสักถ้วยเหรอจะเอาเป็นดับเบิลแชมป์เลยเหรอครับเนี่ยเอเวอร์ตันนี่ถือว่าปีนี้โหดมากนะเพราะว่าคว้าถ้วยคาราบาวคัพไปแล้วนะทุกคนแล้วก็ปีนี้ถ้าเอาชนะทุกทีมนะสามทีมทั้งเวสต์บรอมวิชเราแล้วก็ลีดยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีนะทุกคนถ้าเขาเอาชนะได้เขาก็คว้าเป็นดับเบิลแชมป์ไปเลยนะทุกคนแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะยากนะเพราะว่าลีดยูไนเต็ดเนี่ยเขาถือว่าเก่งนะทุกคนเกมในวันนี้นะผมถ้าแข่งจบนี่ผมไม่มั่นใจนะว่าเราจะได้คว้าถ้วยเลยหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้เราเราห่างกับทางเลสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ห้าคะแนนนะทุกคนโอเค line up ของพีมัตในวันนี้นะผมจะมาในระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เป็นระบบ standard นะทุกคนในส่วนของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเราก็มาในระบบของ สี่ สาม Holding นะทุกคนแล้วก็มาในระบบของตีกีตาก้าเหมือนเดิมนะทุกคนเอาละครับผมจะเป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะผมได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับผม ลูกนี้เห็นเพื่อนขอบอลอยู่แล้วฝากไปเลยนะทุกคนแต่ว่าทางพรีมัตนะผมก็ได้โขกมาได้นะลูกนี้ ฝากไปแต่ว่าทางพรีมัตอ่านเกมได้นะผมเคสเลอร์ ลูกนี้อ้าวแล้วลากมาครับผมลากมาคนเดียวเลยครับตอนนี้ลากมาตอนนี้ขอยัดเลยโอ้โห มาดูภาพช้านะเป็นเคสเลอร์นะผมที่กดเข้าขวานะโอ้โหลูกนี้แบบ กดเข้าสามเหลี่ยมบนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหยิงสวยมากครับ เวสต์บรอมวิชอัลเบียนตามอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะทุกคน คาวาโดออกมาได้ เอาโดให้แคนเวลแคนเวลจ่ายมาเห็นเจ้าเนเวสลูกนี้ล็อกไปทีนึง เนเวสขอยิง และกดคืนนะทุกคน แล้วเป็นเนเวสนะผมที่ ยิงเข้าไปนะโดยการที่แคนเวลจ่ายมาให้นะโอ้โหจ่ายลูกนี้สวยมากครับมาดูภาพช้ากันนะเป็นแคนเวลนะผมที่จ่ายมาให้แล้วก็ลูกนี้แบบ ม้วนตัวกลับมาด้านหลังแล้วกดด้วยซ้ายนะทุกคนเข้าไปเลยนะ โอ้โหยิงสวยงามมากครับ ตอนนี้ทางพลีมัธแล้วก็เวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะผมเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะทุกคน แล้วฝากมาผมเจ้าเนเวสลูกนี้ล็อกไปทีนึงเนเวสจ่ายมาสั้นๆมายาเห็นมายามายาเห็นเพื่อนแล้วฝากไปทางฝั่งแคนเวลก่อนนะครับแคนเวลมาลูกนี้แคนเวลล็อกล็อกมาทีนึงแคนเวลจ่ายกลับให้มายาแล้วลูกนี้กดโอ้โห แล้วลูกนี้ให้ทางเวทนะผมให้ไว้นะแล้วลูกนี้เวนเจอฮิวเกอร์หน่อยครับผมอ้าวแล้วจ่ายไม่ดีลูกนี้อาซาร์ยิงโอ้โหปาเมอร์ปัดไว้ได้นะทุกคน ลูกนี้โยนมา ขึ้นโขกได้หรือเปล่า เหมือนจะโขกไปนะทุกคน และเป็นกาวาโดนะผมที่ไปทำโดนมือนะโอ้โห ลูกนี้แบบเหมือนจะโอ้โหเหมือนจะโดนโขกโดนมือหรือเปล่านะครับ ลูกนี้ทางพรีมัสนะผมจะ ยิงเข้าหรือเปล่านะครับว่าดูว่าทาง โอ้โห เหมือนเขามองไปทางขวานะแต่ว่าปาเมอร์เลือกไปทางขวานะทุกคน โอ้โหเลยแบบเสียประตูเลยครับผมลูกนี้มาดูภาพช้านะเป็นการมองที่ฝั่งขวานะแต่ยิงซ้ายนะทุกคนปาเมอร์ไปไม่ถูกทางนะทุกคน ทางพรีมัสนะผมนำอยู่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะ เจ้าเนเวสลูกนี้เห็นเพื่อนขยับนะผมแล้วก็ขอส่องเลยให้แคนเวลอ่ะแล้วถึงด้วยครับทุกคนแคนเวลหลอกมาทีนึงแคนเวลลูกนี้ว่าไงแคนเวลแคนเวลแคนเวลจ่ายมาสั้นๆโอ้โห แล้วตรงกลางไม่มีใครเลยนะทุกคนฮีเดนนะผมจ่ายมาที่ วิทเกอร์นะผมชื่ออะไรวะเนี่ยโอ้โหหลอกมาทีนึงครับผมสับหลอกมาแล้วลูกนี้เวนยิงโอ้โหปาเมอร์ยัง รับได้หรือเปล่าอ๋อลูกนี้โอ้โห ลูกนี้แบบผมคิดว่าน่าจะเป็นกองหลังเรานะผมที่แตะบอลนะทุกคนแต่ว่าเป็นอาซาร์ที่ยืนอยู่ตรงกรอบประตูพอดีนะทุกคนโอ้โหแล้วไม่มีใครปิดเขาเลยนะ โอ้โหอีธานแหลดนะผมไม่ทำอะไรเลยนะตอนนี้พริมัสนะผมก็นำอยู่ที่สองอ่าขออภัยนะผมเป็นสามประตูต่อหนึ่งนะทุกคน ลูกนี้ว่าไงอ้าวแล้วลูกนี้ตัดได้ครับผมลูกนี้ทางมาพอดีโรดิเกสเห็นเพื่อนขยับโอ้โหแล้วจ่ายบอลแบบ อะไรครับเนี่ย <laughs> แล้วจะหมดครึ่งแรกแล้ว <laughs> จ่ายบอลแบบโอ้โหแคนเวลก็ชี้นะผมว่าให้จ่ายไปทางฝั่งซ้ายของเขานะครับ แต่ว่าโรดิเกสจ่ายอะไรไม่รู้นะทุกคนแล้วก็เป่าหมดเวลานะครับผมในครึ่งแรกนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในครึ่งหลังนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ยเราจะแก้เกมได้หรือเปล่าแล้วก็สามารถกลับมาพลิกชนะได้หรือเปล่านะทุกคน เกมในครึ่งเวลาหลังเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับจะเป็นพริมัสได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะทุกคนแล้วลูกนี้เอาโดเลี้ยงหลอกมา จ่ายมาตรงกลางครับผมแล้วลูกนี้เห็นเพื่อนขยับแคนเวลลูกนี้โอ้โห ประสานงานกันจากทางฝั่งขวานะผมแล้วก็จ่ายมาที่ตรงกลางแล้วก็จ่ายให้แคนเวลอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เวสต์บอมวิดนะครับผมก็ตามมาไล่ๆแล้วทุกคนลูกนี้มาดูภาพช้ากันนะ เป็นอาวาโดนะผมที่สับมาให้ทาง โรดิเกสแคนเวลนะผมยิงกดเข้าฝั่งขวาไปนะทุกคน แต่เขายิงซ้ายนะทุกคน แต่เลือกยิงมุมขวานะเป็นเสาสองนะทุกคนโอ้ยิงสวยมากครับแคนเวล ลูกนี้คอบบี้ไมนูเก็บไว้ได้คอบบี้ไมนูจ่ายมาสั้นๆนะเห็นเพื่อนใครระยะไกลลูกนี้อีธานแลดมาครับผมอีธานแลดแลดลูกนี้ว่าไงแลดโอ้โหเลี้ยงออกเลยเอง <laughs> อะไรครับเนี่ย โรดิเกสมาครับผมโรดิเกสลูกนี้ว่าไง ไปไม่ได้นะทุกคนจ่ายแคนเวลก่อนนะครับแคนเวลลูกนี้แคนเวลแคนเวลขอกดเองโอ้โห ก็จะเป็นทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะผมเปลี่ยนสี่ตัวนะทุกคนก็เปลี่ยนลวดเดียวนะห้อยไว้ตัวหนึ่งเพื่อว่าเผื่อใครมีอาการบาดเจ็บนะทุกคนเฮ้ยฮาริบาวฮาริบาว นายอย่าเพิ่ง เสียตำแหน่งนะเว้ยถ้าลูกนี้แบบเขายิงได้นี่จบเลย <laughs> หมดอะไรตายอยากเลยแล้วลูกนี้ยิงโอ้โห แล้วจะเป็นพรีมัสนะผมที่จะได้เตะ ลูกมุมเข้ามานะทุกคนแล้วลูกนี้ว่าไงโอ้โหขึ้นโขกได้ด้วยโอ้โห จบเลยครับผม กองหลังอะไรครับเนี่ย โอ้โหบอกว่าห้ามเสียประตูนะทุกคนก็ยังเสียเหมือนเดิมนะผมแต่ลูกนี้จะเป็นทางพีมาร์นะผมโยนมาโอ้โหไอซัดขึ้นโขกได้แบบแล้วไม่มีใครปิดเขาเลยนะทุกคน ปาเมอร์ก็โอ้โหถือว่า ยังแบบ ลูกนี้ปฏิกิริยาแบบ ยังไม่ดีพอนะทุกคนยังไม่ถือว่าดีพอนะ โอ้โหแล้วลูกนี้จ่ายสวยด้วยอ้าวแล้วลูกนี้หยุดเขาไม่ได้โอ้โหปาเมอร์มึงอะไรครับเนี่ย โดนห้าประตูต่อสองนะทุกคนโอ้โหคาบ้านครับผม
หรือเปล่าเนี่ยแช่นะคะ คาบ้าน
อะไรครับเนี่ยมันควรจะปัดได้นะทุกคนแล้วก็เป็นฮาร์ดี้นะผมที่ ยิงกดซ้ายมาโอ้โหระยะนี้มันยังไงมันต้องปัดได้ทุกคน มัน แต่ตอนนี้ทางเวสต์บรอมวิชก็โดนนำอยู่ ห้าสอง นะทุกคน และผู้ตัดสินเป่าหมดเวลานะผมก็เป็นพีมัสนะผมที่เก็บชัยชนะไปได้นะทีมจากท้ายตารางครับเนี่ยเอาชนะทางเวสต์บรอมวิชลำดับที่หนึ่งได้นะทุกคนโอ้โห และเขาก็คว้าสามแต้มไปได้นะทุกคนแล้วก็จริงๆผมไม่ได้โกรธอะไรนะเพราะว่าผมโกรธตรงที่ถ้าเสมอนี่ไม่เป็นไรนะยังพอรับได้นะทุกคนแต่แพ้ ห้าสอง เนี่ยทุกคน <laughs> มันเกินไปนะผมแล้วแพ้ในบ้านด้วยนะโอเคทุกคนตอนนี้ผมได้อยู่ในตารางคะแนนนะเพราะว่าผมขอมาสอดส่องหน่อยครับตอนนี้ตารางคะแนนของเรานะครับผมเราแข่งมาสี่สิบเกมนะชนะยี่สิบแปดเสมอเจ็ดแล้วก็แพ้ห้านะทุกคนก็มีอยู่ที่เก้าสิบเอ็ดเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ทางเลสเตอร์ซิตี้ก็แข่งในลำดับเท่าเรานะแต่ว่าเขาตามอยู่ห้าแต้มนะทุกคนโอเคและทางพีมาร์นะผมก็เก็บสามแต้มมาได้นะทุกคนตอนนี้มีอยู่ที่สามสิบเอ็ดคะแนนนะก็เอาชนะมาห้านะทุกคนเสมอสิบหกแล้วก็แพ้สิบเก้านะทุกคนมีอยู่ที่สามสิบเอ็ดคะแนนโอเคตอนนี้ผมได้อยู่ในหน้าของ Emirates เอฟ เอ Cup นะทุกคนในส่วนของรอบ semi-final นะครับผมเราจะต้องมาเจอกับทางเชลซีนะทุกคนในวันนี้เราจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะเพราะว่าจริงๆผมก็ไม่รู้นะว่าเราจะเก็บชัยชนะได้หรือเปล่าแต่ว่าเราจะต้องทำให้เต็มที่นะครับเกมในวันนี้นะผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูแผนกันก่อนเลยนะครับแผนการเล่นในวันนี้ที่เชลซีจะมานะผมเชลซีมาในรูปแบบของแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง วาย นะทุกคนก็มาในรูปแบบของแผน wing play นะทุกคนโอเค line up ของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเราจะมาในระบบของ สี่ สาม สาม Holding นะทุกคนมาในรูปแบบของแผนติกิตาก้านะทุกคนในวันนี้เราจะต้องเอาชนะเชลซีแล้วก็ไปต่อให้ได้นะทุกคนในรอบน็อกเอาท์นะโอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสนามเวมบลีนะทุกคนในรอบของ เอฟ เอ Cup นะครับจะเป็นรอบที่เชลซีนะผมกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในรอบของ semi-final นะที่จะมาเจอกันในวันนี้นะครับเพราะว่าเราจะต้องเก็บชัยชนะให้ได้เพื่อไปต่อให้ได้นะทุกคนต้องมาดูกันครับว่าทางเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะผมจะทำได้หรือเปล่าจะสามารถเอาชนะเชลซีได้หรือเปล่ามาดูกันครับ จะเป็นเชลซีนะผมได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ ลูกนี้ลาเวียจ่ายกลับมาที่มูดิกเอามูดิกมีความเร็วแล้วลูกนี้กระชากมาครับผมลูกนี้กระชากมาเลยนะโอ้โหเร็วมาก อิทาแลตตามอยู่นะครับลูกนี้ว่าไงอิทาแลตโยนมาโอ้โหแจ็คสันนะโอ้โห ตีลังกาจักรยานอากาศนะครับผมโอ้โหยิงสวยงามมากครับ ลูกนี้แบบเหมือนจะวิ่งไปหาผู้จัดการทีมทุกคนไปหาผู้จัดการทีมเลมอนหรือเปล่าครับ เป็นผู้จัดการทีมของทางฝั่งเชลซีนะทุกคนเป็นมูดริกนะผมที่เหมือนจะเปิดบอลเข้ามาลูกนี้สวยงามมากโอ้โหแล้วแจ็คสันแบบลูกนี้จักรยานอากาศซ้ายนะทุกคนโอ้โห ปาเมอร์แบบโดนแสกหน้าเต็มๆนะทุกคน แล้วก็เป็นเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเรานะได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับให้เอ็นคุณครูครับผมเอ็นครูจ่ายมาเอาลูกนี้ทะลุช่องครับผมจ่ายมาครับผมว่าไงว่าไงลูกนี้ว่าไงโอ้โหแล้วจ่ายกลับลูกนี้ แจ็คสันเอาแล้วลูกนี้ไม่ทันโอ้โหเชลซีแม่งเล่นเร็วมากเอาแล้วลูกนี้เอ็นคูยิงแต่ว่าปาเมอร์ปัดไว้ได้นะทุกคน แต่จะเป็นเชลซีนะผมที่ได้เตะมุมลูกนี้โยนมานะผมว่าไงไคเซโดโอ้โหไม่ใช่นะผมเป็นโรเมโอลาเวียนะผมที่โขกมาแต่ว่าปาเมอร์ปัดไว้ได้นะทุกคน ลูกนี้โอ้โหอิทาแลดเสียให้มูดิกอีกโอ้ลูกนี้เอาลูกนี้ว่าไงลูกนี้ ปาเมอร์โอ้โหผมกดย้ำๆเลยทุกคนอาจจะได้ยินเสียงจอยนะขออภัยนะทุกคนลูกนี้จ่ายมาครับผมมายา มายา มายาขอกดมาเอาแล้วลูกนี้ล็อกมาได้ครับผมมายา มายาขอกดเองลูกนี้โอ้โห ซานเชสยังปัดไว้ได้นะทุกคน เห็นครูจ่ายมาให้แจ็คสันแจ็คสันว่าไงลูกนี้โอ้โหกระชากเลยครับผมแจ็คสันเจอมาร์ติเนสกันหน่อยมาร์ติเนสลูกนี้ขอยิงเองปาเมอร์ยังปัดไว้ได้นะทุกคนลูกนี้ว่าไงจอห์นเวสยังเลี้ยงอยู่เห็นมายาขยับแล้วผมไปแล้วผมมายามีความเร็วด้วยมายา มายาขอกดเองโอ้โหลูกนี้ยังติดนะทุกคนลูกนี้จ่ายมา โรดิเกส มา จังหวะหนึ่งโอ้โหมันไปไม่ได้ทุกคนลูกนี้ว่าไงให้สมนัตให้มายา มายา ขอกดเองลูกนี้โอ้โหแล้วยังไปตรงตัวซานเชสทุกคน <laughs> อะไรครับเนี่ย ถือว่าแบบทำไมมันเหนียวแปลกๆนะวันนี้ <laughs> มันกินอะไรมาวะเนี่ยวันนี้ทำไมมันเหนียวจังวะ ในส่วนของรอบคาราบาวครับรอบนั้นที่เราไปเจอเชลซีมาเนี่ยเชลซีถือว่าเก่งนะทุกคนแต่ว่าเขายังไม่ได้เก่งขนาดนั้นอ่ะแต่วันนี้แบบมันเก่งแปลกๆนะทุกคนโอเคเดี๋ยวมาชมกันในครึ่งสองครับว่าทางผู้จัดการทีมเลมอนจะมีแผนการแก้เกมกับทางฝั่งเชลซียังไงนะครับในครึ่งเวลาหลังเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับผมเป็นทางเวสต์บรอมวิชเราได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับ ลูกนี้จังหวะหนึ่งครับผมมายาหลุดอาลูกนี้มายาหลุดมายาไปเลยมายามายาโอ้โหชิบหาย <laughs> อะไรของมึงวะเนี่ยทำไม ไหลไปนี่แบบโอ้โหคุณคุริยามันเร็วจริงๆนะทุกคนเอาแล้วกุสโตมาโอ้โหแล้วตอนนี้หลุดนะทุกคนแจ็คสันมาแล้วแจ็คสันเฮ้ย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 มูดิเฮ้ยเฮ้ยลูกนี้ยิงโอ้โห เกือบนะทุกคนเป็นทางเชลซีนะผมเอาเอนโซเฟร์นันเดสเข้ามาแทนโรเมโอลาเวียนะทุกคนโอ้โหแล้วเอาเอนโซเข้ามาเนี่ยเปลี่ยนเกมแดนกลางเลยนะทุกคนโอ้โหของทางฝั่งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะผมก็มีการขยับนะครับผมเอาโอยอนกุยมาแทนมายาครับแล้วก็กาวโดเปลี่ยนกับมิโกซันนะลูกนี้จ่ายเล่นสั้นก่อนครับในเวสเห็นเพื่อนขยับลูกนี้โอ้โหมาแล้วผมโอยอนกุยโอยอนกุยลูกนี้ว่าไงโอยอนกุยโอ้โห มึงยิงอะไรกันครับเนี่ยหนีมิโกซันลูกนี้มายังไงกุสโตจ่ายมาลูกนี้อิตาเลตเก็บไว้ได้ ให้เนเวสลูกนี้ เห็นโซโบสวิ่งโซโบสตัดมาเอาแล้วลูกนี้หลุดครับผมโซโบสมาโซโบสขอกดเองลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห ยังแบบตีเสมอมาได้นะทุกคน โอ้โหเควินโซโบสนะผมลงมาแล้วเปลี่ยนเกมไม่เลยนะครับ เป็นเควินโซโบสนะผมเรียก แบบเลี้ยงมาแล้วก็ลูกนี้แบบยิง เข้าร่องประตูนะทุกคนลูกนี้แบบโอ้สงสัยต้องยิงซานเชสแบบเบาๆนะทุกคนซานเชสมันไม่ค่อยรับนะโอ้โหเหมือนจะโดนโคนเสาเข้าประตูนิดหนึ่งนะทุกคน ฝากมาทางสเตอร์ลิงโอ้โหแล้วสเตอร์ลิงแม่งลงมาด้วยลูกนี้เอาเอนโซเอนโซ เอาเอาไปจ่ายให้ไคเซโด ลูกนี้เกือบนะทุกคนเอาแล้วลูกนี้จะสไลด์ นี่จ่ายไป แล้วลูกนี้เห็นเอาเควินโซโบสขยับเควินโซโบสมาผมโซโบสโซโบสว่าไงโซโบสโซโบส ขอจ่ายกลับมา ลูกนี้ขอยิงโอ้โหซานเชสนะผมยังปัดไว้ได้นะทุกคน มันปิดโอยอนกุยอยู่นะทุกคนลูกนี้ เอาวาโดขอโคก ยังไม่ได้นะทุกคนลูกนี้ขึ้นโคทันไหมลูกนี้ จ่ายกลับหลังก่อนนะครับผมซานเชสโยนมาอือแล้วยังเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ เราต้องมาต่อเวลากันต่อนะทุกคนในส่วนของเชลซีและเวสต์บรอมวิชอัลเบียเรานะครับโอเคเราจะเป็นช่วงต่อเวลานะผมของรอบ เอฟ เอ คัพนะผมเชลซีเขี่ยลูกเล่นๆนะครับ พิธาแลดจ่ายมาสั้นๆลูกนี้เอาเห็นเพื่อนวิ่งขยับอยู่ลูกนี้จ่ายมาโอยอนกุยโอยอนกุยยอนกุยโอ้โห เอาเอาคืนมาได้ทุกคนโอ้โหแต่ว่ามันยังไม่หมดเวลาครับผม เกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะทุกคนโอ้โห ลูกนี้แบบเป็นโอยอนกุยนะผมที่ยิงกดซ้ายมา ต้องยิงเบาๆนะผมซานเชสมันถึงจะไม่เซฟนะทุกคนถ้ายิงแรงซานเชสเขาจะเซฟนะทุกคน เอฟ เอ ครับนี่ก็เป็นถ้วยที่สำคัญจริงๆนะทุกคนและลูกนี้ทางเชลซีนะผมแม่งลูกหนักเลยครับเอายังไงครับผมเชลซีโอ้โหแล้วลูกนี้กุสโตมาครับผมกุสโต เดินทางฝั่งอุ้ย บีลายี่บีกายี่บีกายี่โดนเข้าหรือเปล่าโอ้โหปาไม่ปัดได้นะทุกคนแล้วลูกนี้เอาเห็นเพื่อนขยับว่าไง ลูกนี้ว่าไง เพื่อนว่า ลูกนี้โซบอสโอ้ยยิงแรงมันเต็มแล้วทุกคนลูกนี้ ว่าไง ว่าไง ลูกนี้ว่าไง จ่ายตัดมา <laughs> มีเกิดสั้นนะทุกคน What the fuck พอตอนนี้เชลซีก็ประชุมหนักเลยนะครับว่าจะเอากลับมายังไงนะทุกคนเราก็ต้องประชุมเหมือนเชลซีนะทุกคนว่าไม่อยากให้เชลซียิงได้นะทุกคนโอเคแล้วเป็นโอยอนกุยนะผมเขียนลูกเริ่มเลยนะครับ เควินโซโบสมาผมเควินโซโบสเห็นเพื่อนขยับลูกลูกนี้โอยอนกุยมาผมโอยอนกุยโอยอนกุยขอยิงโอ้โหจบเกมแน่นอนครับผมทุกคนโอ้โห เลือกยิงเสาแรกนะโอ้โหจบแน่นอนครับผมลูกนี้อือหื ผมบอกแล้วไงครับผมถ้ายิงไม่แรงมากเนี่ยทางซานเชสมันจะไม่ มันจะไม่ปัดนะทุกคน แต่ว่าถ้าลูกนี้ยิงแบบกดแรงมากๆนี่ซานเชสเขาจะปัดนะทุกคนคิมโซโบนะผมแตะมาให้โอยอนกุยแล้วลูกนี้โอยอนกุยกดขวาเสาแรกนะทุกคนเรียบร้อยนะจริงๆผมก็ไม่คิดว่าผมจะชนะเชลซีได้นะทุกคนเพราะว่าเชลซีเขาเล่นดีมาก ดีมากๆเลยนะทุกคน แล้วลูกนี้เชลซีเขี่ยลูกแล้วมาเล่นนะครับผมคิมโซโบสแล้วจ่ายไป จ่ายไป <laughs> จ่ายมีกระสั้นมาผมมีกระสั้นลูกนี้มีกระสั้นโยนมาจังหวะนี้โอยอนกุยโอ้โห ซานเชสออกมาเซฟไว้ได้นะทุกคนว่าไง โอ้โหเอาโดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเอาดีกว่าลูกนี้ตั้งรับเต็มที่แล้วทุกคนเราไม่อยากให้ อ่าแล้วลูกนี้ผู้ตัดสินเป่าหมดเวลานะผมก็เป็น เวสต์บรอมวิชนะผมเก็บชัยชนะไปได้นะทุกคนแล้วก็ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์นะทุกคนโอ้โห เกมนี้เฉียดตายจริงๆนะทุกคน ถือว่าสนุกมากครับผมวันนี้ ในส่วนของรอบน็อกเอาท์ต่อไปนะทุกคนเราก็จะต้องชนะให้ได้นะเพื่อคว้าถ้วยรางวัลนะทุกคนโอ้เชลซีนี่เก่งมากนะทุกคนตอนแรกผมก็ไม่คิดว่าผมจะกลับมาได้นะแต่เชลซีนะลูกที่เขายิงเนี่ยมันก็พลาดบ่อยนะทุกคนโอเคถือว่าเราก็เกือบแพ้เหมือนกันนะโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาถึงสองแมตช์เป็นที่เรียบร้อยนะผมในวันนี้ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับในวันนี้ผมจะขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ